สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินลูกชิ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนกิน <laughs> น้องมน ไม่ได้ร่วมวงด้วยนะจ้าน้องมนจะไปเฮ็ดกับข้าวให้เจ้านายเนาะ
ทำ ใช่ค่ะ
กินกับแรงก็เลยกิน ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบกับแลงพากินนะเด้อจ้า
คร
ขอับคุณค่
บ ขอบคุณ
ขอบคุ
ะมากิน
มากๆครับ
ณมากๆค่ะ
นำกันจ้ามาลูกชิ้นน้องมนเขาไปทำกับข้าวให้เจ้านายพี่น้องจินก็เลยกินสองคนเลยมากินกันเลย เอาแรงจะคุยอะไรก็คุยนะ มามีแตงมี
มาครับพี่น้องกินลูกชิ้นยืนกินแต่ว่าเราสองคนนั่งกินครับเพราะว่าอ้วนยืนไม่ไหวครับพี่น้อง
มาอ้วนมากแล้วก็เลยต้องนั่งกินพี่นะ
วันนี้ จะเปลี่ยนเรียนครับพี่น้อง ลองกินนี้น้ำจิ้มนี่เลย
น้ำจิ้ม จินซื้อมาทุกอย่างแต่ว่าอันนี้น้องมนทำนี่ น้ำจิ้มข้นๆเลยอ่ะ
อันนี้น้องอ๋อน้องจิน <laughs> ไปจินกับมาเที่ยว
น้องจินก็น้องจินเถอะ
ไปกินมาเที่ยวครับวันนี้ แม่อร่อยปะ อร่อยดีเนาะ
มีแตง
อืมอันนี้ก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มสั่งมาจาก Lazada พี่น้อง
มันมีกลิ่นแบบเปรี้ยวๆเผ็ด
นะ
เนี่ย
มากินอยู่หลังบ้านเนี่ยมาเที่ยวบ้านน้องมน มันก็เหี่ยวบนเลยจ้ะทอดน้องมนทอดไว้
อันนี้อร่อยนะ
บรรยากาศ
มันก็ มันหอมพริกป่นเนาะ
4 โมงเย็นนะ
อือฮึ
ก็แดดแดดจ้ะ ลูกชิ้นอันนี้ก็ อร่อยนะ เราว่าเราเคยกินบ่อยนะเนี่ย
อร่อย
ไหนดูน้ำจิ้มน้องมนสิ
เดี๋ยวหวานมันจิ้มน้ำมัน หวานนะ
ก็อร่อยอยู่ วันนี้มีต้นมงต้นไม้หน่อยถ้าจินน่ะอยู่บ้านไม่มีต้นไม้เลยพี่น้อง อยู่แต่ในตึก ข้างบ้านก็เสียงดังเสียงดัง มาดิเห็นไหม น้องมนมา ทำกับข้าวเจ้านายนั่นแหละวิ่งออกวิ่งเข้านั่น ลูกชิ้นยั่วๆจ้า บรรยากาศดีนะ เนี่ยอย่างนั้นเขียวๆ
อืม
ต้นไม้
มันไม่สั่งไม่ได้สตาร์เหรอ
ลาซาด้ามาเป็นหางเลยวิ่ง3รอบยังไม่หมดเลยของก็
เดี๋ยววันนี้น้องมันเขาจะได้สั่งอีกสั่งฟัง
ใคร สั่งอะไร
อืม
สั่งดิอุ๊ยลืมเอาเสื้อมาให้อ่ะ
อืมเออ
แต่มันเหลืออีกตัวนึง
อืม
เสื้อผ้าไปขุดจากใต้รัง ตัวเล็กๆตอนนี้ก็ยิ่งเล็กนะ เสื้อนะคน กระดำนี่เข้ากันเข้ากันนะ
อร่อยมากครับพี่น้อง
แล้วเอาไปแขวนไว้ทำไมวะ <laughs> ทำไมใช่เจ้านายนะ <laughs> น้องมนเอาเสื้อจินไปแขวน <laughs> ถ้าใส่อย่างเงี้ยเดินเดี๋ยวเขาจะ ไม่กล้านี่เขาจะวิ่งหนีหมด มาจ้าลูกชิ้นน้ำกันจ้า
โทรศัพท์พี่จีนได้ไหมอ่ะ
ดูหน่อย
คุยแล้ว
ลาซาด้านะ
สั่งอะไรไว้อีก
ข้างบนเรามาก็ได้
ดูเหรอ เขียนว่าแฟนคลับนะ
แฟนคลับ
อืม
มันเยอะมากอ่ะเข้าใจยัง คนไทยใหญ่แหละ
เนาะ
ลูกชิ้นแหลมทอง อร่อยมากแซ่บแซ่บอย่างเงี้ย น้ำมันเยิ้ม
นี่น้ำจิ้มน้องมน
น้ำจิ้มน้องมน ไอ้น้ำจิ้มน้องมน
น้องมนทำไม่ใช่
โอ้
อิ่มเนาะ
กินอ่ะกินจนจะแตกอยู่แล้ว อ้วนมาก
อยู่แล้วเขาหน้าหนาว จะได้นอนอุ่นๆ
กินจนจะแตกอยู่แล้วพี่น้องเอ๋ย ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้จินนะเด้อจินจะแตก
<laughs>
อันนี้แหละที่เขาเอามาทอดขาย
อืม
เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็ไปหาว่า ตามรถเข็นน่ะใช่ วันอาทิตย์ไง จินไม่ได้ทำงานนี้ก็เข้ามาเที่ยวข้างใน มาเล่น
ถ้าไม่มาข้างในก็ไปเที่ยวที่อื่นได้ปะ งานสบายพี่จิน
วันนี้ไม่ได้ทำงานหรอก เดี๋ยวอาม่าเขาก็มา กินข้าวกัน
อืม
นู่นแหละเข้ามาประมาณเนี่ยช่วงนี้กำลังมาละกว่าจะกลับก็6 โมงเกือบทุ่มอ่ะ
อืม
เราไปวันนั้นเขายังไม่กลับนะ อาม่า
อืม
อากู อาจีนอาจีนไปไหนมาอาจีนนะ อากู
น่าจะให้หลานมาด้วยเนาะ
เห็นเรา เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ถ้าเขาไม่กลับอืม
เราเอาบะหมี่ลงในเฟซใช่ไหม
อืม
จินไปซื้อที่ไหนมาอากูบอก
อืม
โอ้กินชามใหญ่ๆเลยอากู
<laughs>
<laughs> อากูอากูอยู่บ้าน อาซอนะจ๊ะเนาะ <laughs> อาจีนอาจีน
เขาเป็นคนจีนเนาะ
เดี๋ยวไปอยู่ประเทศนอกนานมากเลยเดี๋ยวก็ปีหน้าก็จะมาอยู่ไทยแล้ว พอนะ
อืม อืม
โอ้อิ่มแล้วพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีอุ้ยลมเย็นมากเลยตอนนี้อุ้ยหลังบ้านจินชอบชอบมากมากเดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกนะจ๊ะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบกับแลงพากินเนาะ
ใช่ครับ
อะไรก็ขอบคุณหลายๆนะค่ะแรงมีอะไรไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องแรงพาชินด้วยนะครับ
ค่ะ จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ